มีนะ
ไม่มีไม่มีเพราะว่ามีอยู่แล้วหรือว่า
ก็มีคนคุยอยู่แล้วด้วยล่ะค่ะ ยังไม่รู้สิยังยังไม่อยากเปิด เพราะว่าอยากจะให้ความ private เขาด้วยค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนนอกวงการ เรารู้สึกว่าเออเขาก็อาจจะไม่ค่อยชินกับความแบบว่าที่คนรู้เยอะหรือเป็นที่จับจ้องเรานานแล้วค่ะโอ้โหถามเป็นปีแล้วเหรอคะ
สาม
ใช่ค่ะ เนียนนะคะเก่งมาก ก็เป็นเอ่อเป็นเพื่อนของรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เราก็เจอกันในในกลุ่มแล้วก็เลยคิดว่าก็คุยจากการเริ่มคุยกัน แล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะค่ะแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วก็อ่ะคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็เป็นคนจิตใจดีอยู่ด้วยแล้ว happy ก็รู้สึกว่าก็คุยกันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าไม่ได้หวือหวาไม่ได้ขอหรอกค่ะแต่เขาก็แล้วแต่เราด้วย แต่เรารู้สึกว่าแบบนี้เดียก็ว่า happy ดีนะเดียว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายดีอะค่ะ มันไม่ต้องหวือหวาหรือไม่ต้องเป็นที่รู้จักก็ได้อะเพราะว่าใช้ชีวิตง่ายดี แต่ว่าไม่ได้ปิดนะทำทุกอย่างไปห้างปกติเลยแต่แค่